สวัสดีครับทางช่องตอนค่ำๆแลงๆเนาะครับเนาะก็ได้มาหอปูตาหอปูชีปะขาวเฮารอบค่ำๆเนาะครับเนาะก็มาติดตาม ครับว่ามื้อนี้ปูเฮา จะได้โชคตัวใดเนาะครับเนาะทางช่องก็ได้นำปัจจัยของ FC ที่ฝากมาร่วมบุญกับแม่ครู่หรือว่าปูตาเฮาจะนำขึ้นถวายปูให้เนาะครับเนาะก็ติดตามว่าปูเพิ่นจะให้โชคให้ลาภ FC ตัวใดครับก็ฟังไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ1 2 3สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดัดี
บ
ตอนแลงวันที่14เนาะค่ะ ตอนแลงวันที่14มื้อนี้ก็ เตรียมแล้วเนาะค่ะ เตรียมข้าวสารอาหารแห้งค่ะก็เลยบ่พอก็เลยไปเพิ่มข้าวมาอีกเนาะค่ะ
ค่ะ
ประมาณ2-3สอบ ให้เก็บไปแก่พุทธมาอันจะให้ได้เฮ็ดหมดคืนแล้วนางนาคน้อยมื้อ
บ่ได้เมียบ้านเด้อค่ะเด้อ
ได้ แล้ว ได้แล้ว310
เออ310พอดีเอามาอีกสองถุงก็สิพออยู่ดอกเนาะ
ครับผม
เออบัดนี้เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะฝากทางช่องของ
ครับผม
ยิ้มเนาะค่ะมา
ครับผม
ร่วมอันทางต่างประเทศเด้อค่ะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามได้รับเลยเด้อค่ะแม่ครูได้รับแล้วเป็น
ครับ ที่ว่า 200ดอลนะครับเนาะ
ค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นฝากมาแล้วก็ มอบให้ยิ้มนำว่าซั่นทางช่องนำเนาะค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
ที่ได้ร่วมบุญนำแม่ครูในครั้งนี้เนาะค่ะแล้วก็ครั้งต่อๆไปเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นว่าบ่ประสงค์ออกนามว่าซั่นจากต่างประเทศเนาะค่ะเพิ่นเอา
ค่ะ
ครับผม
มาเรียบร้อยแม่ครูรับให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ มื้อนี้คือวันที่15เนาะค่ะโอ้ 14นะคะ
14
14
โอ้15ว่าแต่15บ่ปู่ไปต่างประเทศแล้วติ15
แล้วมื้อแลงก็สิไป
ว่าไปนำปู่เด้ปู่ก็ว่า15เด้มื้อเว้าไปเว้ามาก็มีแต่15อยู่นี่ ก็วันที่14เนาะค่ะแลงวันที่14หาข้าวปลาอาหารให้ปู่เรียบร้อยแล้ว ก็มื้ออื่นเตรียมพร้อมเนาะค่ะก็พอดีข้าวบ่พอก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอีกเนาะค่ะเพราะว่ามันหลายประมาณ400เนาะค่ะตกไปก็สิ400แต่ว่ากำหนดปู่ก็395เนาะค่ะได้สองคันรถนี่ล่ะแม่นบ่คือสาม
ค่ะ ค่ะ
3นะครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ร่วมบุญมาก็ได้
<laughs> ได้สามคันรถเออเพิ่น
ครับ
ให้แม่นาคน้อยขี่ไปมอไซค์ไปซื้ออีกเด้อว่าหั้น
รวบ
<laughs> เต็มหน้ารถ
ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาก็ไปซื้อให้เนาะค่ะมีข้าวเนาะค่ะมีข้าวสารแล้วก็มีพริกเนาะค่ะมีพริกมีหลายอย่างมาม่าปลากระป๋องน่ะค่ะ
ค่ะพริกแห้งค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเพราะว่ามันส่วนหลาย มันส่วนหลายแล้วก็สั่วสิเฮ็ดแล้วเนาะค่ะมันต้องใช้บุคลากรหลายคนเดะ <laughs> ช่วยกันหมดมื้อหมดวัน
แล้ว
ตั้งแต่มื้อวานใครอยู่ปู่เลาสั่งไว้เลามาสั่งจ้อๆโอ๊ยบ่ทันแล้วแม่นบ่ มันก็บ่ทันแหล้วเทิงเขียนรายชื่อ
ใครอยู่ ลอตเตอรี่มาสองคนมาซอยจนค่ำ
เออ ลอตเตอรี่อั่นมาขายลอตเตอรี่ก็มาหายช่วยกันหายข้าว เทิงผู้เทิงคุณแม่ปัดเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงมาพร้อมก็มีค่ะแม่นหยังวัน
เขียนวันที่15ค่ะ
นั่นน่ะ
ลงเลย
จั่งซั้นแหล้วเรา15อยู่นี่ล่ะแล้วมื้ออื่นก็รอติดตามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
FC อยู่ทางไกลทางไกลรอติดตามมื้ออื่นปู่อาจสิมีของดีๆให้ก็ได้ เพราะว่าหลังจากที่เราไปแจกเรียบร้อยแล้วก็สิได้รำถวายเนาะค่ะรำถวายรำบวงสรวง เพราะว่าเคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดคือเก่าบายศรีก็ได้เอาขึ้นให้ปู่คือเก่าเนาะค่ะพร้อมทั้งวันที่16เนาะค่ะพอดีเสร็จจากงานนั้นคือวันที่15 ยามมื้อเช้าวันที่16เนาะค่ะวันที่
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
16ก็สิได้แต่งผลหมากรากไม้ขึ้นอย่าลืมเด้อวันบักพร้าวอีกบักพร้าวก็ได้ใส่หลายหน่วย10กว่าหน่วย
ค่ะ มะพร้าว ซื้อมาอีกถุงหนึ่งแล้วค่ะ
10 กว่าค่ะบักพร้าวแต่เอาใส่นี่ก็เก่าแล้วก็
ฮัลโหลครับ ครับ
ใส่จานต่างหากเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ข้างล่างให้พญานาคนำ
ค่ะกล้วยเก้าหวี
ค่ะ มื้ออื่นอย่าลืมผลไม้เด้อมื้ออื่น
ครับ
จ้าแล้ว
ผลไม้ก็ต้องเอาขึ้นนำเทิงพร้อมทั้งบายศรี
อ้ายถ่ายคลิปอยู่
ซื้อมาเด้อ
น้ำน้ำเอาขึ้นรถนำอย่าลืม
เพราะว่าอยู่นำบ้านบ่มีขายเลยเดะ
อันใด
เออมันหลาย
หมากไม้น่ะ
โอ้บ่ยากค่ะเดี๋ยววันขี่ออกไปซื้อไว้
มันหลาย เออมันหลายอย่างยามมื้อเช้าเราก็เตรียมไว้เลย
เพราะว่าอัน ไอ้นั่นมันเซาขายแล้ว
เออมันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเราก็ต้องเตรียมมันของส่วนหลายคือว่านั่นล่ะ
บ่พูน บ่ยากค่ะ เพราะว่ามันสิเข้าตลาดอยู่มื้ออื่น
สำหรับมื้อนี้ก็จักหน่อย ให้รอให้ปู่กินข้าวคำใหญ่ๆจักเบิดก่อนมื้อนี้เลามีแนวถูกใจเลากำลัง
แม่นค่ะ
ค่ะ
กอกๆอยู่ <laughs>
ครับผม <chuckles>
ยำปูม้ากินเป็นบ่คือกัน
เออเทิงยำปูม้าก็สิกินเป็นตั่ว <laughs>
เสียงบ่หลงอีกบ่น้อมื้อนี้น้อ
ว้าย ลูกหลานไปกินหยังเลารู้จักหมดเดะปู่ไปกินหยังเลาห่าเที่ยหลอยไปกินนำเดะวัน
ครับผม
จ้า
หญิงว่าเป็นหยังคือเหี่ยคือฮ้วยแท้เป็นจั่งใดปากโหลติ <laughs>
<chuckles>
เปื้อนเสื้อเบิด
มื้อไปนั่ง เออไปนั่งกินมื้อนี้ไปนั่งกินบักหอยเขาเกือบหมดร้านยังว่า <laughs>
แม่อิ่มแล้วว่าซั่นบักหอยนี่มันมา
ปู่ก็เฮ็ดโพดเฮ็ดเกินเนาะปู่ว่าบักหอยเขาหลายๆนั่นแหม
ครับผม
เราก็สิอยากแม่ครัว
เออหลอยกินเรื่อยเดะบ่แม่นธรรมดาเดะปู่หลอยไปแอ้มนำเรานำเราไป
<chuckles> ครับผม
เอาล่ะเอาล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ว่าให้ปู่ <laughs> ห่าลางเทื่อเนาะ มื้อนั้นนะมื้อวานนี่นะเลาก็ยังเอามือไปใส่อั่นเคียงอันนี้อุณหภูมิ
ค่ะ
ครับ
นี่ก็ยังขึ้น
ไปเล่นเครื่องค่ะ
ครับ
เออเลขก็ยังขึ้น365 365อยู่นั่นน่ะ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ
356
เออ
ปู่ว่าผู้เฒ่าวัดอุณหภูมิได้39บ่แม่นบ่
เออ
เบอร์39เด้อ
ของปู่39 เลาก็
ครับผม
ผู้เฒ่าก็สามผู้เฒ่าก็เก้าอยู่แล้วเนาะ
ว่าอยู่
ครับ
365 395 นั่นล่ะ
ครับมื้อ
ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ365กับ395 แม่นบ่
ครับ ครับผม
จ้า
แต่ว่ามื้อวานนี้มันเป็นอิหยังบ่มีไผไปย่างกายหั้นดอก บ่มีไผไปยกมือใส่มีแต่ปู่ล่ะกวนหน้าด่าง
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ถ้าเลขใกล้สิออกสังเกตเบิ่งเด้อปู่เลาสิไปหาเล่นนั่นเล่นนี่มื้อนั้นไปเล่นรถคันแดงเนาะค่ะ
ค่ะ
071ค่ะก็ออก07เนาะ
ค่ะ
กับอัน05นั่นล่ะแต่ว่างวดนี้สิมาเล่นเคียงนี่ล่ะ
ค่ะ
สังเกตเบิ่งก็ แม่ครูก็ไปอ้าวบ่มีไผเหลียวเบิ่งกับนากน้อยเนาะขึ้นตี๊ดๆ3ไปส่องเบิ่งไถนามันเสียงอิหยังแล้วไป36.5
<chuckles>
36.5 เด้อเนาะครับเนาะ
แม่น
365 395แล้วก็อันนี้ก็เพิ่นร่วมบุญมานะคะเพิ่นเฮ็ดต้นเงินมาร่วมถวายแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ครับผม
FC หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ไว้วางใจแม่ครูร่วมบุญร่วมกุศลมาทุกบุญขอให้บุญที่เพิ่นสร้างขอให้ตอบสนองเพิ่นขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเพิ่นก็ขอให้เจริญก้าวหน้าสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อร่ำๆรวยๆค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุค่ะ
อืม อ้าววิ่งมา ตาละ
สาธุสาธุปู่
ย้อนแดดนะ
สาบไปซับเลยค่ะ
มันแดดมันคือร้อนมันไม่วิ่ง
มันแดด
โอ้ยแดดร้อนเนาะปู่
<laughs>
มันแดดคือ
แม่นบ่ล่ะปู่
พิจารณากับของ
<laughs>
มันวิ่งแดดมันวิ่งอ่านแดงๆแล้วข้างล่างกับว่ากัน
มีจักกษัตริย์
พิจารณาช่องดูไร ปูว่าโตไงค่ะ
จ้าสดๆเลยจ้ะปู่
แต่ว่ากระแทกดีแล้ว
จ้า
ครับผม
กินทั้งในมันเนื้อมันหวานเนาะ
จ้า
ครับ
ออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน
จ้า
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวสีหวานหวานทั้งหมด เข้าท่าตัวหลัง
โอ้
กับแกงดังหลิงโอ้ ปานอาหารภัตตาคาร
เออครับผม
คุณรัก ของแก้มก็ว่าไม่ธรรมดา
หอมหอมนะปูเนาะ
ปู่เคยไปอยู่ติครับภัตตาคาร เคย
ไปงานคือว่าเคย เขานั่งก็ถุงถุง
โอ
เงิน้เงินคุณรัก
ครับผม
เคยไปดูรักคุณริ
อืม
ร้อยไปน้ำลูกน้ำหลานไปทางรัก
ยิ้มก็บ่เคยไปเนาะ
ลูกหลานไปใช้ก็ได้ไปดื่มบ่ได้ไปหรอกว่ามีโอกาส
บ่มีโอกาสล่ะปู่เอ้ย
มาจะพัดตาข้านปูที่ผักขาว คักแน่เนาะ
ครับผม
มานั่งเฝ้าเตียงก็มีละ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้รางวัล
สาธุสาธุปู่
เดี๋ยวพ่อให้รางวัลวันที่16เดี๋ยวให้รางวัลนะ
สาธุปู่สาธุ
เดี๋ยวจะได้รางวัลอยู่ อาหารการกินได้กินได้ แกงป่าใช้ผักอีหุ่มอีหุ่ม
ครับ
ไม่ใช่หุ้ม
คุณเจ้าผักอีหุ่ม
จ้าปู่
ครับ
ที่ชงชงแกงชมแกงชมป่าใช้ผักอีหุ่ม ชมน้ำโกกโกกเขาท่าได้หรอ
ครับ
น้ำแก้มเขาท่าเลยครับแก้มเขาท่าเมื่อถ้วยเราว่าได้กินน้ำพอหรอก แต่เมื่อไร แค่เป็นตานางเนาะ
ครับปู่นิมนต์เอาขัน
จ้า
FC เพิ่นร่วมถวายทำบุญนะครับ
เอา ว่า
ของยิ้มกับแตงโมครับปู่
เอา คือหนักแต่ว่าลูกหลานเนาะ
FC ปู่หลายเด้
ร่องเบิ่งทางแล้วลูกหลานพอว่ามาบ่ได้
ครับผม
แต่ว่าได้แต่ว่าท่านถือเลยก็อยากมาหาอีพอก็ได้พอว่าค่ะ
ครับ
บ่ท่านได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานชมใจไปหาอีพอสักก่อนเด้อว่าจะถอนอีพอมารอคักรอแม่ อ๋อจากแต่กี่จะเป็นว่าวสมองแห้งเป็นหายก็หนึ่งละ ขนาดเท่าเลย ยังทองหนึ่งละ ชั่วนุ่มจะสิทำได้ละ มาเข้มเต็มรอยใช้มาวิกาแห้งเถื่อน ด่ามันเก่าแล้วว่าท่านใช้ ถ้าใช้ว่าที่16มืออื่นใช้ไปว่าบอก นาฬิกาไม่ใช้ไป พอร่องเกิดพอใช้ไปว่ามืออื่นว่าใช้ไปเสียกับว่าใช้ไป มืออื่นถือไปแก่เขาให้ลูกขายร้าน395ถุง
ครับผม
395ถุง เอารถดิ่ง แกไป
อาครับผม
เอารถบอกเสียอีกขั้นเตาแกไป
ครับผม
แกไปทอดกัน ไปแกทอดกัน แกข้าวสารอาหารแห้งแก ลูกแกหลาน ให้เขาได้กินทั่วหน้าทั่วตา
ครับผม
ผู้อื่นผู้อยากก็ได้ยุ่งได้กินผู้ไม่แล้วก็เอาอีกว่าเป็นหนัง เนาะเป็นอานิสงส์ชวนบุญชวนกุศลที่ได้ร่วมทาง ได้ร่วมทางแด่นรก หัวจักว่าท้าวเวสสุวรรณ ท่านเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะลูก
ครับ
เปิดจะให้ช่างแล้ว เปิดประตูจะให้ช่างแล้วนะ นางละไอ้นางละก็เลยไปขอบารมีจากจุดนั้น ให้ได้ทั่วหน้าทั่วตา ให้คือเม็ดข้าวสารกระจายไปแล้วลูกเด้อเหมือนพระถังกระจาย
ครับผม
ดังทั่วโลกดังทั่วแดน กระจายไปเขาจักเม็ดลูกร้านก็คือได้เท่านั้น กระจายไปคือเม็ดเขาเริ่มนั่งละหลวงหลายอยู่เด้อีนั่งหลังเรา
ค่ะปู
นับว่าถั่วเนาะ
อันนี
นับ้ว่าถั่ว
ของนัชชา
FC ของนัชชาครับ
โอ้เอฟทีฝากทางช่องมาของอีนางทัชชาเดี๋ยวดูก่อนดูกล้องก่อน ไปมาเห็นไหม แดงเจอเครื่องบาทนี่ เขาข้าเราว่านสายตาผู้เฒ่าเนาะไม่เจ้าได้9 9 2 5 9มาคือลงถ่ายมัน
9259
เป็นงั้นคือ9 2 5 9ยอดวันนี้เหรอ
จ้าปู
แดงเจอคือ
อืม
9 2 5 9แดงคักแดงเลยอีนักกำกอยเห็นว่า
จ้าเห็นจ้า
เห็นห่วงว่าแบบนี้
จ้าเห็นจ้า
คือว่ามันบอกเห็นแดงคัก
เห็นจ้าปากกาแดงเขียนปูเลยแดง
แดงคักแดงนี่แปลว่าตัวหนังสือหนึ่งแดงแง่เงา คาดว่ามีแว่นขยายเรียบร้อยเลยสายตาเขา
9259
ไม่คือผู้ใดแดง โอ้ยแดงแล้วก็ว่าเห็นหงแล้ว จักคือว่าจังไหนแดง จักม่องค้องหรือปากข้องหรือปากข้าง ไม่หลายคือหลายเสียงแล้วลูกเรา
ครับผม
เอาร่วมทางด้วยการหายมิโชคมิรามิโชคมิหวานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมา ให้ร่ำร่ำด้วยด้วยให้ถูกหวยทุกคนแล้วลูกเรา น่ะเห็นว่าเป่าม่วงใช่แล้วปั๊บ
โอ้
เรียบร้อยเห็นไหม ให้มา